โครงเหล็กแผงค้าถูกนำมาติดตั้งบริเวณถนนด้านหน้าและด้านข้างวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมจนเต็มพื้นที่ครับเพื่อเปิดให้ผู้ค้ามาเช่าพื้นที่ขายสินค้าในงานนมัสการองค์พระธาตุพนมระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ จากการสอบถามทราบว่าแผงค้าเหล่านี้ถูกนำมาติดตั้งมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว ผู้ค้าให้ข้อมูลว่าการจัดแบ่งล็อกให้เช่าจะแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนที่วัดพระธาตุพนมเข้ามาบริหารจัดการและส่วนของเทศบาลตำบลธาตุพนมโดยราคาเช่าจะเริ่มที่หลักพันไปจนถึงหลายหมื่นบาทตามทำเลที่ตั้งของแผงค้าและผู้ค้าส่วนใหญ่จะมาจากต่างถิ่นนะครับส่วนผู้ค้ารายเดิมบางคนก็ต้องหยุดขายในช่วงวันงานเพราะว่าสู้ราคาค่าเช่าไม่ไหว
มันก็คึกคักอยู่จ้ะก็ทุกปีแหละเพราะว่ามันเป็นอันประเพณีเนาะ ค่ะ เป็นประเพณีมันก็คึกคักนั่นแหละ
คนก็อยากมาค้าขายเนาะ
จ้ะบางคนเขาก็อยากมาขายมาจากถิ่นอื่นมาแต่ มาแต่ต่างจังหวัดส่วนมากสิบ่มีพ่อค้าอยู่ในนี่มีแต่ต่างจังหวัด คืองานเมืองสกลเลิกนี่ กับพอดีต่อใส่งานทาสนี่
ถึงกับผู้ค้านี่มาจากทั่วประเทศพูดง่ายๆแต่ว่าเนี่ย
ค่ะมาจากทั่วประเทศใครอยากนั่นกันแล้วแต่
ราคาสูงนี่บ่ได้เกี่ยงเลยถ้าแบบนี้ก็ว่าว่าเขาไหว
กับบ่ฮู้นำเขาอันนี้เพราะว่าราคาเท่าไรเพราะว่าพี่ก็บ่ค่อยสันทัดเรื่องนี้ ค่ะส่วนมากเขาสิคุยกับเจ้าของคุยกับทางวัดหรือไงพี่ก็บ่ฮู้นะ
ขณะที่ในอำเภอธาตุพนมประธานคณะกรรมการจัดงานระบุว่าวัดพระธาตุพนมมีแผงให้เช่าประมาณ หนึ่งพันหกร้อย แผงค่าเช่าตั้งแต่ สามพัน บาทจนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่ปีนี้จะมีมาตรการห้ามผู้ค้ารายเดิมที่มีรายชื่อปล่อยให้คนอื่นเช่า เพราะว่าถ้าหากตรวจสอบแล้วพบว่ามีการขายช่วงหรือว่าเปลี่ยนมือให้ผู้ค้ารายอื่นจะถูกตัดสิทธิ์ในปีต่อไปครับรวมถึงมาตรการควบคุมการแสวงหาผลประโยชน์ในด้านอื่นทางสถานที่จอดรถก็ดีการจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนก็ดีครับและขายสินค้าที่ราคาแพงเกินจริงด้วย
พอฝ่าฝืน นายกยังเอาไปให้คนเช่าช่วงต่อนั่นหมายความว่าซึ่งผมจะตั้งเป็นคณะกรรมการตรวจสอบถ้าพบอย่างนั้นเราก็ตัดสิทธิ์นายกในปีต่อไป นายกจะไม่ใช่ผู้ค้ารายเดิมอีกต่อไปเนื่องจากเราทำไมไม่ลิฟล็อกลิฟแผงเลยเราก็เห็นใจว่าผู้ที่เขามาเช่าต่อจากนายกเขาได้เสียเงินให้นายกไปหมดแล้ว ถ้าเราห้ามเขาไม่ให้ไม่ให้ขายเลยจบเลยเนี่ย เขาก็จะลำบากเพราะเขาได้จ่ายเงินให้กับนายกไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้น แต่ผู้ค้าที่เช่าจากนายกก็ไม่ใช่ว่าเป็นสิทธิ์ที่จะได้เป็นผู้ค้ารายเก่านะ ก็ถ้าคุณอยากขายปีหน้าคุณก็มาจับล็อกในฐานะผู้ค้ารายใหม่
สำหรับพฤติกรรมการแสวงหาประโยชน์ในการนมัสการองค์พระธาตุเป็นระบบผูกขาดมานานจากกลุ่มทุนที่ใกล้ชิดวัดโดยเริ่มจากไปเช่าแผงค้าแล้วก็นำไปขายต่อในราคาสูงกว่าเดิม ห้าถึงสิบ เท่า รวมถึงบริหารจัดการสถานที่จอดรถและดอกไม้ธูปเทียนที่อยู่ด้านนอกวัดซึ่งมีมูลค่าแต่ละปีนับ สิบ ล้านบาท งานนมัสการองค์พระธาตุพนมปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นงานประเพณีบุญเดือนสามของทุกปีรวมถึงการห่มผ้าพระธาตุพนมซึ่งพุทธศาสนิกชนเชื่อว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่และควรจะมาให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ